ปกตินะครับเวลาคนไข้มาด้วยอาการปวดท้องหรือว่าปวดแสบท้องใต้ลิ้นปี่นะครับมักได้รับการรักษาด้วยยาลดกรดนะครับแต่ก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งครับที่จำเป็นต้องได้รับการส่องกล้องกระเพาะอาหาร สวัสดีครับผมนายแพทย์ปารินทร์ ศิริวัฒน์แพทย์ระบบโรคทางเดินอาหารและตับครับ คนที่มีอาการปวดแสบท้องใต้ลิ้นปี่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะคิดถึงโรคกระเพาะอาหารอักเสบหรือภาวะที่มีกรดมากในกระเพาะอาหารนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอาจจะมีอาการของโรคอื่นๆเช่นโรคแผลในกระเพาะอาหารโรคติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารหรือแม้แต่โรคมะเร็งกระเพาะอาหารซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำการส่องกล้องกระเพาะอาหารเพื่อวินิจฉัยแยกโรคเพิ่มเติมครับ คนไข้ที่ปวดท้องนานๆแล้วก็อายุมากๆแล้วคนไข้ที่มีอาการปวดท้องแสบท้องร่วมกับภาวะน้ำหนักลดหรือว่าเลือดออกในกระเพาะอาหารคนไข้ที่มีอาการปวดท้องแสบท้องแล้วก็รักษาด้วยยาลดกรดไม่ดีขึ้นแล้วก็บางกรณีนะครับคนไข้ที่ปวดแสบท้องแล้วก็มีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารครับ ปัจจุบันนี้เตรียมได้ง่ายมากนะครับเพียงแค่คนไข้หรือว่าผู้ป่วยงดน้ำงดอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลนะครับการส่องกล้องกระเพาะอาหารนะครับเราจะทำโดยการใช้กล้องขนาดเล็กนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางแค่หนึ่งเซนติเมตรส่องเข้าไปตรวจดูบริเวณหลอดอาหารกระเพาะอาหารแล้วก็บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับการส่องกล้องกระเพาะอาหารเนี่ยทำได้ตั้งแต่แค่พ่นยาชาบริเวณคอการให้ยานอนหลับและในคนไข้หรือผู้ป่วยที่กลัวมากๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรึกษาหมอดมยาเพื่อช่วยในการส่องกล้องกระเพาะอาหารได้ครับ การส่องกล้องกระเพาะอาหารและการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ไม่เหมือนกันเลยนะครับการส่องกล้องกระเพาะอาหารนะครับเราส่องกล้องเข้าไปเพื่อดูเรื่องของกระเพาะอาหารหลอดอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้นการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับคือการส่องกล้องเข้าทางก้นหรือว่าทางรูทวารนะครับเพื่อตรวจสอบลักษณะของลำไส้ใหญ่นะครับเราส่องกล้องลำไส้ใหญ่ในกรณีไหนบ้างนะครับก็คือหนึ่งกรณีคนไข้มีอาการขับถ่ายผิดปกติเช่นมีท้องผูกจับท้องเสียนะครับหรือบางครั้งคนไข้มีอาการถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับ นอกจากนี้นะครับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยยังส่องกล้องเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในคนไข้ที่อายุเกินห้าสิบปีทุกคนด้วยนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในคนไข้ที่อายุห้าสิบปีหรือบางครั้งเราตรวจอายุน้อยกว่านั้นในกรณีที่คนไข้มีประวัติญาติสายตรงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ ปัจจุบันนี้นะครับการส่องกล้องทั้งกระเพาะอาหารและก็ลำไส้ใหญ่เนี่ยสามารถทำได้ไม่ยากโดยการปรึกษาแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินอาหารนะครับถ้ามีอาการผิดปกติในเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายหรือการปวดท้องให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินอาหารครับ